ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคล หรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วชาวจีนโพ้นทะเลได้อพยพถิ่นฐานมุ่งหวังไปตายเอาดาบหน้าด้วยเสื่อผืนหมอนใบ จุดหมายปลายทางนั่นก็คือประเทศสยาม หรือว่าประเทศไทยด้วยเรือสำเภาที่ฝ่าคลื่นลมแรงหลายคนก็มาถึงที่หมายแต่หลายชีวิตก็ต้องจมลงสู่ใต้ก้นทะเล และนี่คือเรือสำเภาของคณะเจ๊กเจียวผู้ที่ฝ่าคลื่นลมและพายุมาได้สำเร็จแต่ทว่าเส้นทางที่ลัดเลาะกลับมีน้ำที่ตื้นเขินและหนทางเดียวที่จะผ่านช่องแคบนี้ไปได้ก็คือ การนำสัมภาระที่เตรียมมาหรือพวกตุ๊กตาหินที่ใช้ถ่วงเรือสำเภากลัดเรือโคง โยนทิ้งลงสู่ก้นทะเลเพื่อที่จะให้เรือนั้นเบาลงแล้วก็ผ่านช่องแคบนั้นไปได้ เจ๊กเจียวสั่งให้ลูกน้องกระทำการโดยไวโดยการให้นำสัมภาระพวกตุ๊กตาหินทิ้งลงสู่ใต้ก้นทะเล เมื่อภารกิจสำเร็จทุกชีวิตก็มุ่งหน้าต่อไปอย่างจุดหมายนั่นก็คือท่าเรือของประเทศสยามหรือชายฝั่งที่พอจะอพยพไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินได้ แต่เมื่อเจ๊กเจียวเดินลงไปที่ท้องเรือก็ต้องตกใจเมื่อกล่องไม้ที่บรรจุศพของอากงได้หายไป จึงได้อุทานออกมาว่า ชิกหายเลี้ยว และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายวัน ใกล้ถึงแล้วอากง เดี๋ยวถึงประเทศไทยว่าจะพาลือไปเที่ยวแค่ลือไปถึงว่าก็ดีใจแล้วแค่นี้ ว่าคงไม่มีโอกาสได้อยู่ถึงวังนั้น ถ้าหากว่าเป็นอะไรไปช่วยเอาร่างของอ้วไปทำพิธีให้ด้วยนะ หรือไม่เป็นไรหรอกนะแค่นี้สบายพูดอะไรไม่เป็นมงคล แต่ทว่าผ่านไปไม่กี่วันอากงก็สิ้นใจลงอย่างสงบใต้ท้องเรือนั่น และสิ่งที่จะเก็บร่างของอากงเอาไว้ได้นั่นก็คือหีบไม้ที่บรรจุสัมภาระใช้เป็นที่พักชั่วคราวของร่างที่ไร้วิญญาณของอากง หลังจากที่ลูกน้องเจ๊กเจียวตัดสินใจผิดพลาดโดยการนำหีบศพของอากงโยนทิ้งสู่ก้นทะเลแต่ปรากฏว่ากล่องไม้ใบนั้นค่อยๆลอยเข้าหาฝั่ง คงเป็นเพราะคลื่นลมจึงทำให้กล่องไม้ที่มีน้ำหนักเบา ค่อยๆลอยเข้าไป และก็เหมือนบ้านของอากงได้มาเจอกับจุดหมายปลายทาง กล่องบรรจุศพของอากงก็หยุดการเคลื่อนไหวราวกับว่ามันติดหาดทราย หรือว่ามีอะไรทำให้มันหยุดกันแน่ รุ่งเช้าตาผินผู้เป็นนักล่าสมบัติตามชายฝั่งก็ได้มาทำหน้าที่ตามปกติ และในวันนี้ดูเหมือนว่าจะโชคดีเป็นพิเศษเมื่อสายตาของตาผินเหลือบไปเห็นกล่องไม้ในใจก็คิดว่าเป็นสมบัติหรือสัมภาระที่เรือสำเภานั้นแตกหรือล่มลงเป็นแน่ ไม่รอช้าตาผินรีบนำกล่องไม้นั้นขึ้นมาแต่ทว่าเมื่อเปิดกล่องไม้ออกกลับพบว่ามีศพของชายแก่นอนอยู่ด้านใน ทันทีที่เห็นก็ทำหน้าเยเกแต่ก็กลับยิ้มพร้อมกับพูดว่า อย่างน้อยข้าก็ได้ไม้นี่ไปขาย หลังจากนั้นเจ้าของบ้านอย่างอากงก็ถูกอับเปหิไปราวกับไม่ได้จ่ายค่าเช่ามาหกเดือนอโหสิให้ข้าด้วยนะลุง หลังจากนั้นตาผินก็ได้นำไม้ที่งัดจากฝาบ้านของคนอื่นมาขายและเมื่อเฮียชัยเจ้าของโรงไม้เห็นก็รีบรับซื้อเนื่องจากเป็นไม้เนื้อดีและก็มีความหนาได้ที่ หลังจากที่ตาผินรับเงินเสร็จก็รีบกลับหลังหันพร้อมกับเดินออกมาด้วยรอยยิ้มอย่างผู้ชนะราวกับถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว หลังจากที่เฮียชัยจ่ายเงินให้ตาผินเสร็จก็รีบสั่งการลูกน้องให้นำไปทำเฟอร์นิเจอร์ และสิ่งที่ได้ออกมาก็คือประตูบานไม้ที่สวยงาม และหลังจากนั้นเฮียชัยก็พูดออกมาว่า ข้าจะเอาไปใส่บ้านเรือนไทยของข้าซะเลย หลังจากแปรสภาพบ้านของอากงให้เป็นประตูไม้อย่างที่เห็นแต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านอย่างอากงยังไม่ได้ไปไหนราวกับไม่มีที่ไปหรือว่าดวงจิตสุดท้ายก่อนที่อากงจะสิ้นลมได้ฝังมากับเนื้อไม้ ราวกับรักแรกพบที่ฝังใจเหมือนย้อนวัยไปตอนที่อายุสิบสี่อีกครั้ง และหลังจากนั้นหลายสิบปีก็ปรากฏว่ามีบ้านเรือนไทยที่ด้านในมีประตูที่อากงอาศัยอยู่ได้ถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านแต่ทว่ากลับไม่มีผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และหลังจากนั้นอีกหลายสิบปีลุงวิเชียรทายาทรุ่นที่สามที่หน้าตาถอดแบบมาจากเฮียชัยคือผู้ที่ดูแลและรับมรดกที่สืบทอดบ้านทรงไทยหลังนี้จากคุณปู่ การมาถึงของน้องชายที่ชื่อว่าทวินและหลานสาวที่ชื่อว่าเปิ้ลได้บอกถึงความจำเป็นที่จะต้องมาอาศัยที่บ้านหลังนี้เนื่องจากอยู่ใกล้กับสถานที่เรียน เมื่อได้ฟังอย่างนั้นลุงวิเชียรก็ไม่ขัดข้องถึงแม้จะยังกังวลกับบ้านหลังนี้แต่ทว่าหลานสาวของลุงวิเชียรนั้นเป็นผู้ที่เก่งกล้าเนื่องจากอาศัยอยู่ในป่ากับพ่อทวินมาหลายสิบปีบวกกับที่แกไม่เคยเห็นสิ่งแปลกปลอมในบ้านนี้ถึงแม้จะบอกกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และหลังจากที่เปิ้ลได้นำสัมภาระไปเก็บก็ได้เปลี่ยนชุดจากนั้นก็ลงมาเดินที่ด้านล่าง แต่ก็รับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างจึงได้หันหลังกลับไปดู ปรากฏว่า ภาพที่อยู่ตรงหน้า คือภาพของหญิงสาวนางหนึ่งที่นุ่งชุดไทยสมัยโบราณ และผู้หญิงคนนั้นก็ได้หันหลังกลับมาเพื่อที่จะทักทายกับเปิ้ลโดยการแสดงสีหน้าสุดคลาสสิกราวกับหนังผียุค เก้าสิบ นั่นก็คือการทำหน้าบิดเบี้ยวและแลบลิ้นออกมา ราวกับนางเอกเรื่องพี่มากแต่ทว่าเปิ้ลก็กลับมีรอยยิ้มพร้อมกับพูดว่า
แค่คิดว่ามีผีก็น่ากลัวชะมัด แต่ผีมันมีจริงซะที่ไหนกันเล่า เกิดมายังไม่เคยเห็นเลย ไปดีกว่า
แต่แล้วแท้ที่จริงคือเรื่องของการมโนของเด็กสาวที่ชอบเพ้อฝัน แต่หารู้ไม่ว่าคำพูดนั้นกลับไปทิ่มแทงใจดำของใครบางคน นั่นก็คือ เจ้าของประตูไม้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้นับร้อยปี และในทุกย่างก้าวในบ้านหลังนี้ของเปิ้ลสาวผู้มาดมั่นและไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดก็อยู่ในสายตาของอากงมาโดยตลอด เพียงแต่ว่ายังไม่ได้กล่าวทักทายกันก็เท่านั้นเอง แต่ดูเหมือนอากงจะมีแผนการบางอย่างหลังจากที่เปิ้ลได้เดินหันหลังจากไป ในขณะที่เปิ้ลล้มตัวลงนอนก็ได้มโนไปว่าตนนั้นเป็นเจ้าหญิงที่อาศัยอยู่ในราชวัง แต่ในขณะที่กำลังหลับตาลงก็เหมือนมีมือใครบางคนมาจับที่คอของตัวเองทั้งๆที่ทิ้งศีรษะของตนลงหมอนยังไม่ถึงสองนาทีก็กลับมีบางอย่าง และภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือภาพของชายแก่ที่โผล่มาจากหนังผีกัดอย่ากัดตอบแต่ทว่าท่าทางของผีตนนี้กลับเหมือนมาจากจักรวาลหนังเรื่อง The Matrix ถึงแม้ว่าเปิ้ลจะยิ้มสู้ผีและบอกกับตัวเองว่าคือภาพในจินตนาการแต่ทว่ามันไม่ใช่จินตนาการของตนแต่มีเรื่องเดียวที่เปิ้ลอยากจะขอนั่นก็คือการให้ผีตนนี้จากไปโดยไวแต่ว่านี่มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับการขอแตรสาบชาจากรถบรรทุกที่วิ่งกันตามสองข้างทาง หลังจากนั้นเปิ้ลก็หลับตาพร้อมกับร้องตะโกนสุดเสียงจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนเดินมา และเมื่อเปิ้ลหันไปดู ปรากฏว่าเป็นลุงวิเชียร และเปิ้ลก็ได้ยินเสียงของลุงพูดว่า แค่ฝันไปนะไม่มีอะไรหรอกนอนไปเถอะหลับตาซะนะ และหลังจากนั้นเปิ้ลก็หลับไปและพอถึงรุ่งเช้าเปิ้ลก็ได้มาคุยกับลุงวิเชียรเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนพร้อมกับขอบคุณลุงวิเชียรที่ช่วยทำให้รู้ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นแค่เพียงความฝัน แต่ทว่าคำตอบจากลุงวิเชียรนั่นก็คือลุงไปธุระเมื่อคืนและเพิ่งกลับมาเมื่อตอนเช้า และพอได้ฟังอย่างนั้นเปิ้ลก็มีคำถามว่าชายที่หน้าเหมือนลุงวิเชียรคือใคร คำตอบนั้นก็คือเฮียชัยปู่ที่ล่วงลับไปหลายสิบปี ถึงตอนนี้เปิ้ลก็ถึงกับขนหัวลุกเพราะสิ่งที่ได้ประสบพบเจอ ในทุกๆที่ล้วนแต่มีเจ้าที่เจ้าทางซึ่งอาจจะเคยอาศัยอยู่ในที่แถวนั้นมาก่อนหรือเป็นเหมือนอากงที่ถูกนำมาไว้ภายหลัง และการสื่อสารที่ดีที่สุดนั่นก็คือการแสดงความนอบน้อมเมื่อไปอยู่ต่างสถานที่ ดังคำที่คนเฒ่าคนแก่บอกให้ยกมือขึ้นหัว ถึงแม้จะพูดคนละภาษาหรือว่าอยู่ต่างภพแต่การที่มีสัมมาคารวะก็ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยเพราะไม่แน่ว่าที่ที่เราอาศัยอยู่อาจจะมีบางอย่างที่อาศัยอยู่มาก่อนก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ